สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากัน คลิปนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ พุทธศักราช 2567 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายคลิปนี้เนี่ยเป็นการทำนายโดยที่ปิ๊งไม่ได้เจาะจงนะคะ เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เวลาตอนที่เรารับฟังรับชมเนี่ยก็อยากจะให้รับฟังรับชมแบบด้วยความสุขกายสบายใจนะคะ อะไรที่แบบดีๆเราก็รับไปนะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นการเฝ้าระวังกันไปนะคะ เป็นการตักเตือน เป็นการพูดเตือนผ่านไพ่ละกัน แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบ 12 ใบนี้ก็คือจะเป็น 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนวันพุธค่ะ มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ได้ไพ่มาเรียบร้อยแล้ว ดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้น ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะ เราเห็นไพ่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเหตุการณ์นะคะสำหรับคนวันพุธจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ตั้งแต่ใบแรกเลย ขึ้นมาความเครียดมาแน่นอนนะคะ ขึ้นมาเราจะเป็นในเรื่องของการที่จะย้ำคิดย้ำทำนะคะ คนวันพุธนะคะ กลุ่มคนธาตุน้ำ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย โดยพื้นดวงจะพูดว่าเป็นคนอ่อนแอ หรือว่าอ่อนไหวซะทีเดียวมันก็คงไม่ใช่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย มันมีในเรื่องของอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองเนี่ยคิดมากวิตกกังวล แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำนะเกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะหมายถึงในเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยทุกข์ทรมาน คือมันเป็นช่วงที่เวลาตอนที่มีความทุกข์เข้ามาเนี่ย คุณจัดการความรู้สึกค่อนข้างที่จะยาก คุณก็คือจะจมดิ่ง จะนิ่งไปเลย นะคะจะคิดแล้วคิดอีกทำยังไงจะแก้ไขอันนั้นตรงนั้นฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย ไอสิ่งที่มันเป็นอดีตนะ เราคงจะต้องพูดว่าให้ปล่อยวางแต่ไอ้คำว่าปล่อยวางไม่ได้หมายถึงว่าให้เราหนีปัญหานะคะปล่อยวางหมายถึงว่าอะไรปล่อยวางนะคะในอดีต ที่มันผิดพลาดแล้วก็ต้องมีสติ ตั้งสติเยอะๆนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะทำอะไรนะที่มันจะส่งผลไปในเรื่องของอนาคตนั่นก็คือเคลียร์ปัจจุบันให้ดีนั่นเอง ในดูซิขอไอ้ไพ่แนะนำอีกใบหนึ่ง ต้องมีสตินะคะอาจจะต้องพึ่งในเรื่องของแบบการสวดมนต์การนั่งสมาธิ จะช่วยเสริมได้นะคะคืออย่ามองว่าการสวดมนต์การนั่งสมาธิเนี่ยมันจะเป็นแค่ในเรื่องของการแบบเสริมดวงนะคะต่างๆแต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยในเรื่องของการนั่งสมาธิหรือว่าแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการกำหนดลมหายใจเนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของออกซิเจนนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของทำให้ระบบสมองนะคะเลือดนะคะไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นมันก็ทำให้คุณเนี่ยมีในเรื่องของสมองที่มันปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็คือในเรื่องของการที่ว่าเวลาตอนที่คุณคิดมากคุณวิตกกังวลแล้วเนี่ยมันก็ไปส่งผลนะคะไปที่ตำแหน่งในเรื่องของที่บ้านก็คือตำแหน่งพันธุ เวลาตอนที่ทำงานเนี่ยคุณจะทำงานแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่แต่พออยู่ที่บ้านปุ๊บนะคะคุณจะรู้สึกเครียดนะคะแล้วก็พอเครียดปุ๊บเป็นยังไงคะไม่อยากออกไปไหนไม่อยากทำอะไรแม้แต่ในเรื่องของการดูแลพื้นฐานนะคะเช่นในเรื่องของแบบการเก็บบ้านการทำความสะอาดนะตัวเองเนี่ยบางคนแบบตื่นเช้ามาโอ้ฉันไม่อยากทำอะไรเลยแทบจะไม่อยากแปรงฟันด้วยซ้ำอยากจะนอนแช่นิ่งๆอยู่แบบนั้นนะคะตลอดไปทีนี้ มันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยจิตตกแล้วก็นอยง่ายอย่าอยู่บ้านอย่าติดบ้านเกินไปนัก นะคะเพราะบางคนเนี่ยเวลาตอนที่อยู่บ้านนานๆเนี่ยมันจะมีอาการแบบเฉาเฉาหมายถึงอะไรใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดูแบบเลื่อนลอยไม่มีอะไรนอนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะเวลาตอนที่ตัวคุณดิ่งแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้เป็นประเภทพวกแบบจะต้องไปบอกใครเนี่ยนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของการปรึกษาการพูดคุยกับใครแต่ว่าเวลาตอนที่ในการจัดการนะในแง่ความรู้สึกเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าคนอื่นนะคะในช่วงเวลานี้ ก็ตำแหน่งพันธุเนาะขึ้นมาอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรนอกจากนั้นมันก็ไปส่งผลอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ต้องหมั่นทำความสะอาดกันนิดนึงละกันนะคะส่วนความสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องที่ใบนี้สะท้อนออกมาด้วยเหมือนกัน มันเป็นปัญหาคาราคาซังนะคะมันเป็นปัญหาเดิมๆที่มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะคือบางคนเนี่ยเวลาตอนที่มีในเรื่องของปัญหาในครอบครัวเราก็อยากจะแบบโอ้โหทำเคลียร์ทุกอย่างให้มันลงตัวให้มันแบบราบรื่นไปด้วยดีนะแต่เอาจริงๆนะแค่ตัวเราเองเรายังควบคุมตัวเองไม่ได้เลยอะแล้วพอแบบเราคาดหวังให้คนนั้นทำอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้มันยิ่งไม่ได้ไปใหญ่เลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปนะคะดูแค่ตัวเองโฟกัสแค่ตัวเองอย่าเพิ่งแบบไปคิดมากหรือว่าอย่าเพิ่งแบบไปแบบ คาดหวังนะคะหรือว่าไปทำอะไรเพื่อคนอื่นตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง set up ตัวเองอย่างแท้จริงเพราะว่าอะไรในเรื่องของงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วคือตำแหน่งกัมมะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานสวมหน้ากากอะนะคุณก็รู้อยู่แล้วสังคมที่ทำงานของคุณปัจจุบันเป็นยังไงมีการแข่งขันกันมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมีการเล่นการเมืองภายในนะคะหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องทำงานกับคนที่คุณเนี่ยไม่รู้สึกถูกชะตา คือหันมามองทั้งคู่เขาก็ไม่ชอบคุณคุณก็ไม่ชอบเขาแต่ต้องทำงานร่วมกันนะคะมันเลยกลายเป็นว่าจะต้องปรับ จะต้องฝืนจะต้องเปลี่ยนนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเจอผู้คนเยอะแยะอาจจะต้องระวังนะคะคนที่เหมือนจะเป็นมิตร นะคะภายนอกได้ดูมิตรแต่จริงๆแล้วในใจเป็นยังไงเป็นมิจฉาชีพค่ะนะคะหวังผลประโยชน์นะคะแล้วก็คนที่คุณจะต้องระวังในเรื่องของตำแหน่งอริเนี่ยขึ้นมานะคะที่จะมีปัญหาแล้วก็ทะเลาะขัดแย้งกันนะคะก็คืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่พูดง่ายๆว่าตำแหน่งผู้หญิงที่อายุน้อยกว่านะคนนั้นแหละเป็นคนที่คุณเนี่ยจะต้องระมัดระวังคือบางทีเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับใจดีเกินไปหรือบางทีคุณอาจจะมีการพูดคุยกับเขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้เกิดประเด็นทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจคุณผิดได้นะคะส่วนนะคะในเรื่องของ ผู้ใหญ่เอาจริงๆตำแหน่งผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือเลยเพราะว่าขึ้นมาว่าตำแหน่งสุภาเองเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยช่วงนี้กลายเป็นว่าไม่ค่อยเอ็นดูคุณ ในระหว่างเดียวกันตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้พยายามที่จะปรับตัวแล้วก็เข้าหาเท่าไหร่นักนะคะทีนี้ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะให้ระวังผู้ใหญ่เพศชายนะคะที่เขาจะเหมือนกับอาจจะทำงานกับคุณแล้วก็คือเหมือนกับว่าตำหนิคุณอยู่เรื่อยๆนะคะใครที่มีหัวหน้างานใครที่ทำงานกับ คนที่มีอายุมากกว่านะคะที่เป็นเพศชายให้ระวังแล้วกันนะคะการทะเลาะการขัดแย้งกันทีนี้เวลาตอนที่คุณคิดจะสู้หรือว่าคุณอยากจะตอบโต้อะไรเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันจะส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีนะคะคือบางทีเราไม่ผิดเนาะเราอยากจะอธิบายเราอยากจะบอกในมุมมองของเราว่าอยากจะให้มันแบบเป็นแบบนี้ในบางสิ่งบางอย่างแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นยังไงคะเขาไม่รับฟังอะไรคุณเลยฉะนั้นช่วงนี้ก็คือต้องสงบปากสงบคำนิดนึงแล้วกันนะคะอย่าไปพูดนะพูดไปนะคะอะไรไปมันก็กลายเป็นว่าแทนที่มันจะดีขึ้นมันกลับแย่ลงนะคะคราวนี้เรามาฟังในเรื่องของเรื่องดีๆนะคะกันบ้างดีกว่าเพราะว่าโหในช่วงแรกเนาะที่เราดูกันเนี่ยมันดูหนักหน่วงซะเหลือเกินมันดูเครียดซะเหลือเกินนะคะไม่รู้ว่าคุณเครียดเรื่องอะไรแต่ว่าหลักๆนะถ้าเกิดดูจากไพ่แล้วมันจะมีแค่ตำแหน่งก็คือในเรื่องของบ้านครอบครัวนะคะกับงานเท่านั้นเพราะว่าตำแหน่งการเงินเนี่ยมันยังสวยอยู่ ตำแหน่งกระดุมพระเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินคือการเงินเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะคุณมีเงินใช้จ่ายสบายๆอยู่แล้วแต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะไพ่ราชินีเนี่ยคุณเห็นลักษณะหน้าไพ่ไหม มันหงายออกแปลว่าอะไรหมายถึงความเป็นผู้ให้คือเวลาตอนที่คุณมีเงินเยอะปุ๊บเนี่ยแทนที่คุณจะนึกถึงตัวเองคุณกลับนึกถึงคนอื่น มากกว่าตัวเองเหมือนอารมณ์คนมีลูกเวลาจะซื้ออะไรให้กับตัวเองเนี่ยโอ้โหตาหนีขี้เหนียวเลยจะซื้ออะไรที่มันจำเป็นสักทีคิดแล้วคิดอีกแต่พอกับลูกกับคนในครอบครัวกับคนไหนที่คุณอยากปกป้องดูแลเขาคุณให้เขาเต็มที่ มันก็เลยกลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันจะหมดไปกับในเรื่องของการที่คุณให้ด้วยความยินยอมคุณให้ด้วยความเต็มใจนะคะแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย ต้องคิดนิดนึงนะเพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนใจดีไง พอแบบคุณมีเงินหน่อยอย่างเงี้ยใจคุณอยากจะให้คนอื่นมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้วางแผนในเรื่องของเงินเก็บเงินออมเท่าไหร่นักนะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนนะคะหรือว่าการหางานใหม่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการหางานใหม่นะอันเนี้ยมันจะเป็นตำแหน่งที่มันขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนแล้วก็การหางานใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวปิ๊งขยายไพ่เพิ่มอีกใบนึงแต่เอาเป็นว่าเราดูในเรื่องของการหางานก่อนถ้าเกิดเป็นลักษณะของการหางานเนี่ยมีเกณฑ์แนวโน้มนะคะที่จะได้งานใหม่ ระยะเวลาเนี่ยนะคะดูแล้วก็คือมันก็คือในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะได้แต่ทีนี้งานมันก็จะเป็นลักษณะเดิมแบบเดิมไม่ได้หนีกันไปไหนนะคะหรือว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันคือบางคนเวลาตอนที่เราจะหางานเนี่ยเราไม่อยากเดินทางไกลเนาะอยากจะได้งานที่มันใกล้บ้านอยากจะได้งานที่มันถูกใจก็ได้ตามนั้นนะคะแต่ว่าโดยเนื้องานมันก็ยังมีปัญหามันก็ยังแบบไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะมองหางานที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่ตัวเองต้องการอยู่ในโซนที่เราคิดว่าเราอยากจะอยู่ตรงประมาณแถวนั้นเพื่อที่จะเซฟค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางก็ถือว่าได้นะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนนะคะเพื่อนก็จะมีเพื่อนเก่า เวียนไปเวียนมานะคะคนเก่าคนใหม่คนนี้หายไปคนนี้กลับเข้ามาคือในเรื่องของเพื่อนที่แบบจะสนิทจริงจังเนี่ยของคุณเนี่ยจะไม่มีแต่คุณสังเกตไหมว่ามันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณคุยกับคนนี้แล้วคุณสนิทกับเขาพอผ่านไปสักระยะหนึ่งคนนี้หายไปก็จะเป็นอีกคนใหม่หนึ่งเข้ามามันก็จะวนเวียนแบบนี้แต่คุณไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกับใครเนาะ แต่ตำแหน่งเพื่อนมันขึ้นมานะคะขับเคลื่อนด้วยอะไรขับเคลื่อนด้วยคนอื่นไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตัวคุณนะคะใครจะอยู่คุณก็แฮปปี้นะหรือใครจะจากไปคุณก็ยินดีคุณไม่ได้แบบโฟกัสอะไรเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะคะทีนี้ในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับปุตตะ ถ้าเกิดคนไหนที่มีลูกนะคะมีลูกมีหลานคนที่คุณต้องดูแลหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะมีเกณฑ์แนวโน้มค่ะที่จะต้องเสียเงินกับสัตว์เลี้ยงนะคะคุณอาจจะต้องไป เสียเงินนะคะกับในเรื่องของการดูแลต่างๆอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือว่าการเจ็บป่วยหรือว่าการที่แบบจะต้องไปตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะคะทีนี้ตำแหน่งปุตตะเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาว่าส่งผลเสียนะคะแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยมันขึ้นมามันจะมีคนเข้ามาแนะนำนะคะให้คุณเนี่ยเห็นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของความสำเร็จต่างๆหรือในเรื่องของการสร้างรายได้ คือบางทีอะเวลาบางคนเนาะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนจะไปหาข้อมูลเองคิดเองว่าเอ๊ะตรงนี้ฉันสนใจตรงนี้ฉันทำแบบนี้ต้องดีแน่เลยแต่ว่าสำหรับคนวันพุธเองเนี่ยมันเหมือนเข้าใจคุณนะคุณคิดมากอยู่แล้วเวลาคุณจะเริ่มต้นคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะวิตกกังวลคุณจะเครียดนะคะก็เลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะตามรอยความสำเร็จของคนอื่นหรือว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขาเคยทำแล้วมันแบบสำเร็จนะคะพอมันสำเร็จปุ๊บเป็นยังไงเขาอยากจะมาแชร์หรืออาจจะชวนคุณเป็นในเรื่องของการลงทุนต่างๆหรือว่าทำอะไรร่วมกันแบบเนี้ย คุณก็เลยจะได้เห็นภาพแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะคะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ตำแหน่งในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเลือกได้นะคะจะแนะนำได้ก็คือจะแนะนำให้เป็นในเรื่องของการที่เป็น partner กันมากกว่า คุณอาจจะรับสินค้าเข้ามาแล้วขายไปหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคู่ค้าคุณคุณส่งเขาเอาไปขายปลีกอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ไม่ให้มีการผูกพันไม่ให้มีในเรื่องของการทำสัญญาอะไรกันในเรื่องของระยะที่มันเป็นยาวๆหรือเป็นอะไรที่มันทำแบบต้องติดตัวคุณไปต้องแบบ อยู่ด้วยกันไปตลอดอย่างเงี้ยนะคะให้เหมือนกับเป็นการทำร่วมกันเป็นจ็อบๆไปแล้วกัน ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งความรักนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยช่วงนี้นะคะคุณอาจจะเห็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเขามากขึ้น มันหมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีบางมุมบางอย่างที่คุณไม่เคยรับรู้เลยว่าเฮ้ยเขามีแบบนี้ด้วยเหรอเขาเป็นแบบนี้ด้วยเหรอนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะไป รับรู้ในเรื่องของความลับอะไรบางอย่างซึ่งไอ้ความลับเนี้ยคุณอาจจะมีความลับก็ได้แล้วคู่ของคุณเขามารู้หรือในระหว่างเดียวกันคู่ของคุณเนี่ยเขามีความลับแล้วคุณไปสอดส่องจนเจอว่าเอ๊ะนี่ยังไง นะคะไหนดูซิว่าแล้วมันจะไปเกี่ยวกับอะไรความลับที่เขาซ่อนเอาไว้ มันอาจจะเป็นในเรื่องของมุมมองอ่ะการใช้ชีวิตน่ะนะคะเขาอาจจะมีการไปพูดคุยกับเพื่อนหรือว่าไปคุยกับใครนะคะแล้วก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของการคบหากับคุณหรือว่าในเรื่องของอนาคตนะคะแล้วก็ในเรื่องของมุมมองทัศนคติตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราคิดไม่เหมือนกันหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่เวลาตอนที่เรามองภาพในอนาคตเนี่ยมันมองไม่เหมือนกันตัวคุณเนี่ยอาจจะมองไปถึงขั้นแบบแต่งงานตัวคุณอาจจะมองไปถึงขั้นในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในระยะยาวในระหว่างเดียวกันนะคู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะมองในเรื่องของความพร้อมนะคะอยากจะให้พร้อมก่อนอยากจะให้ทำอะไรแล้วเหมือนกับว่า มันราบรื่นก่อนแล้วเวลาตอนที่จะสร้างครอบครัวจริงๆเนี่ยมันจะได้แบบเหมือนกับมั่นคงจริงๆอย่างถาวรนะคะก็ลองปรับลองคุยกันแต่เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่ก็คือยังรักกันอยู่นั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะเรามาดูกันนะคะ คนโสดจะเป็นยังไงนะจะมีเกณฑ์สละโสดไหม ไม่มีเลยอยู่กับตัวเองเลยนะคะไพ่ขึ้นคำว่ามัวเมามาด้วยนะใบที่3ไหนดูสิ ความสัมพันธ์เก่าๆความรักเก่าๆคุณมีความรู้สึกว่าคุณถูกบังคับกดขี่นะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวเองเท่าไหร่นักตอนนี้ความสุขของคุณคืออะไรคือการอยู่ในโลกของตัวเอง โลกของตัวเองคืออะไรบางคนอาจจะมีในเรื่องของกิจกรรมความชอบต่างๆบางคนชอบดูหนังบางคนชอบฟังเพลงบางคนชอบเล่น TikTok หรือมีในเรื่องของการตามนะคะในเรื่องของศิลปินดารา คนใดคนหนึ่งที่คุณแบบว่าชื่นชอบชื่นชมอยู่นะคะแล้วคุณก็แบบโฟกัสตรงนั้นแหละนะคะคุณไม่ได้แบบจะมองหาใครนะคะเพราะคุณคิดว่าการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาณเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะมีจริงๆนะคุณจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ดูแลตัวเองกันนิดนึงแล้วกันเพราะว่าขึ้นมาไพ่มันขึ้นมามันหมายถึงในเรื่องของการละเลยตัวเองอ่ะคุณไม่ต้องทำสวยทำหล่อเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งมารักแต่ว่าเวลาตอนที่คุณดูแลตัวเองเนี่ยพอคุณเห็นตัวเองในกระจกแล้วคุณรู้สึกชื่นใจไหม คุณก็อยากชื่นใจอยากจะให้ตัวเองดูดีใช่ไหมคะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มต้นนะในเรื่องของการรักตัวเองก่อนที่เราเนี่ยจะเปิดใจไปรักคนอื่น ส่วนนะคะต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการ ทำบุญนะคะเดี๋ยวเรามาดูทำบุญกันก่อนแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะทำบุญเสริมเนี่ยนะจะทำบุญเกี่ยวกับอะไร ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญเกี่ยวกับความตายได้เลยนะคะแล้วก็นะคะรวมถึงในเรื่องของการที่จะถวายนะคะถวายหลอดไฟถวายเทียนก็ได้นะเทียนคู่ส่วนในเรื่องของเลขนะคะที่จะเป็นเลขเสริมดวงหมายถึงในเรื่องของเลขของการบริจาคนะคะในเรื่องของการทำบุญก็คือการใช้กำลังของดาวพฤหัสก็คือเลข5แล้วก็ดาวเกตก็นั่นก็คือเลข9นั่นเองนะคะส่วนสุขภาพไหนดูซิ ขอดูสุขภาพหน่อย ตำแหน่งมรณะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพให้เราระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสายตาค่ะมีอาการตาพร่าตามัวเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ว่าสายตานานค่าสายตาเปลี่ยนนะคะอย่างที่สองก็คือมีปัญหานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของอาการมือชาเท้าชานะคะหรือว่ามีอาการเหน็บชาบริเวณขานะคะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตามนี้มันจะหมายถึงอะไรการขาดวิตามินนี่แหละ นอนหลับพักผ่อนนะคะตรงเวลาถ้าเกิดสมมติว่าคุณทานอาหารเนี่ยแล้วคุณแบบไม่สามารถที่จะทานครบได้อะก็ ให้เป็นในเรื่องของการทานอาหารเสริมนะอัดวิตามินเข้าไปนะสุขภาพร่างกายก็จะได้แข็งแรงขึ้นนะคะทีนี้ต่อมาในเรื่องของตำแหน่งวินาศเนี่ยก็คือเรื่องเสื่อมเสียเรื่องเฝ้าระวังนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินมีค่าให้ระวังเนี่ยนะคะในเรื่องของทรัพย์สินมีค่าแตกหักสูญหายเช่นบางคนเล่นโทรศัพท์อยู่ทำจอแตกทำโทรศัพท์หล่นมีปัญหาคอมพิวเตอร์เจ๊งคอมพิวเตอร์เสียคอมพิวเตอร์พังนี่ประมาณนี้นะคะตำแหน่งวินาศมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเหมือนกับระมัดระวังอยู่แล้วแหละคราวนี้นะคะเรามาดูถึงในเรื่องของตำแหน่งสุดท้ายกันดีกว่านั่นก็คือลาภะค่ะลาภะเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภโอ้โหขึ้นมาส่งถึงที่แปลว่าอะไรคนมันจะดวงดี ยังไงมันก็ดีนะคะหมายถึงอะไรนะคะบางทีเนี่ยตัวคุณเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะคะแต่ว่ามีคนบอกเลขเด็ด มีคน นะคะ ส่งในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงเนี่ยมาให้มันเลยกลายเป็นว่าส่งถึงที่นะคะทีนี้ใครจะให้คุณมาก็คือในเรื่องของผู้ชายที่อาจจะเป็นวัยกลางคนหรือว่าอายุน้อยกว่านะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็สะท้อนจากหน้าไพ่ที่เป็นสื่อนำโชคส่วนในเรื่องของเลขนำโชคนะคะเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบเลขนำโชคให้ทั้งหมดนะคะ4ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขนำโชคเนี่ยจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ ในระหว่างนี้ช่วงท้ายคลิปเนี่ยตอนนี้ที่กำลังหยิบเลขเนี่ยก็อาจจะมีเสียงน้องแมวขู่กันนิดหน่อยนะคะ งองแงอยู่เฉยๆก็เดี๋ยวจะกัดกันขู่กันทั้งวันนะ อ่ะมาดูกัน มีเลขอะไร 2 5 6 1 นะคะตามนี้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเลข6เนี่ยสามารถแทนค่าเลข9ได้ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนวันพุธนะคะส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.